คืนไปหาปลามา เนี่ยไอ้ที่เลือดจะแข่งส้มมายังอยู่สองตัว ไอ้ตัวนี้ไว้ปลาไปเลี้ยงใต้ปนปลาทิ้งนี่ ครับเรามาย่าง ครับ อีกตัวหนึ่งนี่เพิ่งได้ว่าเจ้า เป็น ปลาช่อนภูเขาหรือว่าปลากลัง นิสัยของปลากลังนี่เป็นปลาที่ อดทนมาก ครับอดทนอยู่ในน้ำนิดเดียว อยู่ได้ อยู่ในโพรงไม้โพรงไม้ที่มีน้ำก็อยู่ได้ เป็นปลาที่อดทนแต่ถึงชอบกินดักละกิน ปลาอื่น กินกันเอง กินมดกับ กินแมลงกินสัตว์เป็นปลาที่อดทนมาก ถ้า ปลาโดปลาจะโดดีๆนี่เองนี่ครับ มันตากละ ซึ่งก็ ลักษณะมันคล้ายกับปลาช่อน ครับนี่เรามาย่าง ถ้าคุณแต้วปืนบานบานอยู่แต้วภูเขาไอ้ที่มีปลานี่มาก็เขานิยมเอาไปย่างแกงเลี่ยงกัน หรือไม่ก็ พาไปต้มเอาเนื้อมันเอาเนื้อมาทำน้ำแกงนมจีนน้ำแกงนมจีนจะหอมหวานมากครับ
ใช่เลยนะ
ถึงเวลาครับเรามาชิมเนื้อปลานี่เลยครับปลาทิ้งกับปลากลังธรรมชาติครับว่ารสชาติเป็นมันเพื่อ ครับลองเลยปลานี่ก่อนนะปลากลังไอ้ที่เขาว่าปลาภูเขา ว่าด้วยไหม เนื้อหอม หอมมากไม่มีรสชาติหวานหวานในตัวครับ ได้ด้วยเกลือไปนิดหนึ่งกันโอเค็มเค็ม ด้วย มาปลานี่อ่ะ ปลานี่ก็ย่างแกงน้ำเกลือ หรือว่าเอาไปแกงเป็ดแกงตีได้อ่ะ บ้าน ร่อยมากครับ